สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ง่ายๆกินได้อร่อยมาพบท่านผู้ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะทำยำหัวหมูค่ะ จะใช้หน้ากากหมูที่เขาต้มสุกมาแล้วนะคะ แล้วก็มาต้มเพิ่มอีก 40 นาทีค่ะ จะได้นุ่มขึ้น ส่วนประกอบของน้ำยำก็จะมีพริกขี้หนูสวน หอมกระเทียม รากผักชีนะคะ พริกขี้หนูอ่ะเด็ดมาจากต้นใหม่ๆ เราจะไม่เด็ดก้านทิ้งนะคะท่านผู้ชม ทำเวลาโขลกเครื่องยำแล้วจะทำให้หอมค่ะ เครื่องปรุงน้ำยำก็จะมีรสดีค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จะได้น้ำยำมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ แล้วใส่หัวหมูที่หั่นไว้ มะเขือเทศ ต้นหอม ผักชี คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะท่านผู้ชม ใส่แตงกวาหั่น 2 ลูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ยำหัวหมูเป็นกับแกล้มได้ กินกับข้าวได้ค่ะท่านผู้ชม ชิมไปกินไปก็ทำให้นึกถึงเขาแก้บนเจ้าที่ด้วยหมูหนึ่งตัวค่ะ ปรากฏว่าเขาใช้หัวหมูหนึ่งหัว คากิ 4 อัน แผ่นหนังเท่าฝ่ามือ หางหนึ่งหาง แล้วก็เครื่องในรวมอย่างละนิดละหน่อยค่ะท่านผู้ชม อย่างนี้ก็ได้เหรอ เจ้าที่ก็คงงงๆ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณที่รับชมค่ะ